ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความจริง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ประเทศ ด้วยการขออาราธนาบุญบารมี และอิทธิฤทธิบารมีของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ให้มาคุ้มครองปกป้องแคล้วคลาดปลอดภัยและเจริญก้าวหน้าในชีวิต ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน และคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม ได้เป็นประธานพิธีเททองปฐมฤกษ์ ณ วัดสวนขัน ดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ด้วยพิธีอันเข้มขลัง ถูกต้องตามโบราณประเพณี พร้อมด้วยมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์จึงบังเกิดเป็นอัศจรรย์ โดยการรับรู้และอำนวยพรของเทพเทวดา พระอาทิตย์จึงพลัดทรงกรดเป็นที่ปลื้มปิติของผู้เข้าร่วมพิธี หนึ่ง เมษายน ในพิธีปลุกเสก ณ โบสถ์วัดสวนขัน อันเป็นต้นกำเนิดของวัตถุมงคลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่เป็นอมตะ ก็พลัดบังเกิดอัศจรรย์อีกครั้ง โดยเทพเทวดามาปะพรมน้ำมนต์เป็นน้ำฝนโปรยปลาย พร้อมฟ้าร้องฟ้าลั่น และในเวลาเดียวกัน พระอาทิตย์ได้ทรงกฎจนเป็นที่ประจักษ์
เพราะการสร้างพระท่านคล้ายเนี่ยหลักสำคัญก็คือเพื่อพุทธบูชาการดูแลรักษาป่า เทือกเขาบรรทัดสนับสนุนการสร้าง สวนป่าปฏิบัติธรรมวัดเจริญสัมพันธ์ที่จังหวัดสุรินทร์ช่วยจัดสร้างสวนป่าปฏิบัติธรรมที่วัดสวนขันพ่อท่านคล้ายก็ดี หวังจะได้รับการเกื้อกูลจากพี่น้องประชาชนเท่าที่จะ ช่วยได้
วัตถุมงคลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ย้อนยุคที่ได้รับอนุญาตให้จัดสร้างตามรุ่นเก่าอมตะทุกประการ เราขอเสนอวัตถุมงคล พระพุทธคุณพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน รูปหล่อเนื้อโบราณนคร ผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์พร้อมโค้ดในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อนำเลิกพร้อมโค้ดในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อทองแดงรมดำผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์พร้อมโค้ดในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รูปว่านใหญ่แบบโบราณในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรูปว่านเล็กแบบโบราณในราคา เก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท สนใจร่วมสร้างบุญบารมี ติดต่อสั่งจองได้ที่ทาง ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก และ เอส เอ็ม เอส สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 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 โดยพิมพ์ชื่อและเบอร์โทรศัพท์แล้วทางเราจะติดต่อกลับไป ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความจริง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ประเทศ
ค่ะกลับมาติดตาม Business Focus กันต่อนะคะ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงการปัญหาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันค่ะ ภายใต้กระแสการปฏิรูปประเทศนั่นเอง ซึ่งก็มีการเห็นผลกันค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนในระดับที่สำคัญกันมากขึ้นนะคะ จากผลการบริหารราชการของทางรัฐบาลชุดที่ผ่านมาค่ะ โดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวที่มีผลทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์นะคะ ถูกกล่าวหาจากทางปปช.
ในฐานะที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะนายกุลิศสมบัติสิริผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังในฐานะอดีตประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวก็เป็นพยานปากที่สองซึ่งเดินทางเข้าให้ถ้อยคำเพิ่มเติมกับคณะอนุกรรมการปปช.และปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ให้ข้อมูลเรื่องตัวเลขการขาดทุน ห้าแสนล้านบาทจากโครงการรับจำนำข้าวและรวมถึงข้อมูลการหายไปของข้าวสารจำนวนกว่า สอง ล้านตันจากผลการดำเนินโครงการจำนำข้าวเปลือกช่วง สอง ปีที่ผ่านมา คือทั้งฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนหน้านั้นก็ได้มีการให้ข้อมูลค่ะ จากผู้รับผิดชอบโครงการรับจำนำข้าวในส่วนของทางภาครัฐมาโดยตลอดนะคะว่าไม่มีข้าวหายไปจากสต็อกแต่อย่างใด แต่ก็เป็นปัญหาเรื่องลงบัญชีปริมาณข้าวนะคะทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้ายังจำกันได้นะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านั้นค่ะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยออกมาเรียกร้องให้ทางคสช.นั้นเร่งดำเนินการตรวจสอบปริมาณข้าวภายในโกดังต่างๆเพราะข้อสรุปของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวชี้ชัดว่าปริมาณข้าวในสต็อกของรัฐบาลกว่า สองจุดแปด ล้านตันไม่มีข้าวอยู่จริงค่ะเท่ากับเป็นหลักฐานว่ามีข้าวในโครงการรับจำนำข้าวนั้นจำนวนหนึ่งที่มีการเบิกจ่ายเงินงบประมาณกันไปแต่ไม่มีการนำส่งข้าวสต็อกเข้าไปจริงๆก่อนที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะจะโพสต์ เฟซบุ๊ก จะออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหาดังกล่าวว่ากรณีของข้อกล่าวหาข้าวสารหายเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะคะเพราะแท้จริงแล้วเนี่ยปริมาณข้าวล็อตดังกล่าวและคณะอนุกรรมการปิดบัญชีเพียงไม่ได้นำข้าวที่อยู่ในครอบครองขององค์การคลังสินค้าและองค์การตลาดเพื่อการเกษตรกรจำนวนกว่า สองจุดเก้า ล้านตันมารวมคำนวณทางบัญชีด้วยค่ะจึงส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดว่ามีข้าวสูญหายเกิดขึ้นค่ะ
แน่นอนครับว่ากรณีข้อพิสูจน์เรื่องข้าวหายหรือไม่หายเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นปัญหาในเชิงเทคนิคนะครับยังไม่มีการชี้ถูกชี้ผิดแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมว่าโดยพฤติกรรมที่ผ่านมาในการดำเนินโครงการขายข้าวของภาครัฐนั้นก็มีข้อสงสัยเนี่ยนะครับในหลายประเด็นด้วยกันนะครับโดยเฉพาะการขายข้าวในระบบ จี ทู จี ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐวิสาหกิจของจีนอย่างบริษัท จี เอส เอส จี นะครับซึ่งผลการไต่สวนของปปช.เนี่ยเขาเห็นว่ามีความผิดปกตินะครับแล้วก็เชื่อได้ว่าไม่ได้มีการซื้อขายข้าวเกิดขึ้นจริงนะครับจนนำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหากับคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์และพวกในคดีทุจริตซื้อขายข้าวอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับส่วนคุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเพิกเฉยให้เกิดกระบวนการทุจริตจนต้องพ้นสภาพการเป็นนายกนะครับตามความผิดต่อ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดแปดแล้วก็ยังต้องเข้าสู่กระบวนการถอดถอนจากการดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับรวมไปถึงคดีอาญาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วยนะครับไม่เท่านั้นเนี่ยกับปริมาณข้าวจำนวนปีละหนึ่งล้านตันเนี่ยนะครับจำนวนห้าปีในรูปของสัญญาข้าวแบบ จี ทู จี เนี่ยนะครับหรือแม้แต่การขายข้าวให้กับรัฐวิสาหกิจจีนของมณฑลเฮหลงเจียงจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านตันตามคำกล่าวอ้างของคุณยิ่งลักษณ์และก็คุณนิวัฒน์ธำรงนั้นก็ไม่ปรากฏความชัดเจนของการดำเนินการนะครับ จนกระทั่งท้ายสุดก็มีการออกมาให้ข่าวว่าทางจีนเนี่ยเป็นฝ่ายขอยกเลิกสัญญาเพราะไม่มั่นใจในสถานภาพของรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ด้วยความคลุมเครือเช่นนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ทางคุณวรวิทย์สุขบุญรองเลขาธิการปปชนั้นก็ออกมาระบุนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมีอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่ปปชจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินในทางลึกเป็นกรณีพิเศษเช่นเดียวกันเพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวนะครับก็ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นก็จะมีคุณยิ่งลักษณ์คุณกิติรัตน์นรนองคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์คุณภูมิสารผลนะครับซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็ยังประกอบไปด้วยคุณนิวัฒน์ธำรงและก็คุณยันยงพวงราชด้วยนะครับ ประการสำคัญต่อเลยครับคุณอธิชาครับ
ประการสำคัญด้วยปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับโครงการรับจำนำข้าวนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของดรนิพนธ์พัวพงศกรนักวิชาการเกียรติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ ค่ะก็ออกมานำเสนอแนวคิดการตรวจสอบกระบวนการทุจริตจำนำข้าวในในการนำข้าวในสต็อกในออกไปขายนะคะว่าต้องเร่งทำบัญชีรวมของโครงการรับจำนำข้าวเพื่อตรวจสอบสต็อกข้าวที่ชัดเจนว่าขณะนี้มีจำนวนเท่าไหร่โดยเฉพาะการทำบัญชีระบายข้าวทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นแบบรัฐต่อรัฐหรือรัฐกับเอกชนหลังจากนั้นค่ะก็ทำบัญชีตรวจสอบโดยใช้มืออาชีพที่เป็นอิสระนั้นเข้าไปทำการตรวจสอบด้วยโดยผลที่ได้นอกจากจะทำให้สามารถรับรู้ปริมาณข้าวในสต็อกที่แท้จริงแล้วนะคะยังเป็นการทำให้ตลาดค้าข้าวมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสต็อกข้าวของไทยและถ้าสต็อกข้าวมีต่ำกว่าที่ตลาดประมาณการเอาไว้ก็อาจจะทำให้ราคาข้าวของไทยนะคะมีการขยับราคาเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ
คุณผู้
สำหรับค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะคุณบุญชัย
ก็ในส่วนของกรณีปัญหาจากโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยยังเป็นมหากาพย์ที่คนไทยทุกคนต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าท้ายสุดแล้วมีการทุจริตเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ในส่วนนี้เนี่ยก็ยังคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการจัดวางรูปแบบการช่วยเหลือชาวนาในอนาคตภายหลังการปฏิรูปประเทศว่าจะยังคงวิธีการรับจำนำแบบนี้อีกหรือไม่นะครับ
ค่ะ
จากเรื่องของจำนำข้าวเรามีรายงานพิเศษนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยทางคณะคสช.เข้ามาบริหารประเทศแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจก็มีการดำเนินเรื่องราวต่างๆมากมายโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขราคาสินค้านะครับเรามีรายงานพิเศษชิ้นนี้จากทางคุณสุกัญญาบุญสวนครับ
สหพัฒน์มีความเชื่อมั่นว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไทยเริ่มที่จะส่งสัญญาณฟื้นตัวขึ้น หลังจากคสช.ได้มีการเร่งขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจเดินหน้า ซึ่งได้ผนึกกำลังกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หอการค้าไทย และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จัดงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สิบแปด ขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมทั้งปัดฝุ่นโครงการ Thailand Best เพื่อรณรงค์ให้คนไทยใช้สินค้าไทยโดยจะจัดขึ้นภายในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยเบื้องต้น คุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนา ผู้บริหารเครือสหพัฒนพิบูล ได้มีความเชื่อมั่นว่า คสช.จะสามารถนำพาเศรษฐกิจไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้ไปได้ และถ้าทางคสช.ยังสามารถประคองเศรษฐกิจให้เป็นแบบนี้ได้ไปเรื่อยๆ เชื่อว่า จี ดี พี ในปีนี้อาจจะขึ้นได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์
คิดว่าจากนี้ไปนะเศรษฐกิจเมืองไทยจะต้องดีขึ้น นะเพราะว่าเราซบเซามานานแล้วนะแล้วตอนนี้เอ่อเอ่อคสช.ก็เร่ง พัฒนาเรื่องเศรษฐกิจ ผมคิดว่า เศรษฐกิจเมืองไทย จะก้าวได้เร็ว ฮะ ถ้าถ้าบรรยากาศแบบนี้ ไปอีก คงจะทำให้พ่อค้าเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ เร่ง พัฒนา ให้ดีขึ้นนะฮะ ตอนนี้ ต้องไม่ใช่ค่อยๆไต่แล้วต้องติดปีกให้บินขึ้นมาเลยฮะ หรือไม่ก็ต้องแบบ เฮลิคอปเตอร์ยกขึ้นมาเลยอะเพราะว่าเราตกเหวมานานแล้วอะ
ทางด้านของคุณธรรมรัตน์โชควัฒนา กรรมการผู้ช่วยผู้อำนวยการบริษัท ไอ ซี ซี International ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของสหพัฒน์ดูแลในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้ ได้บอกว่าได้รับผลกระทบทำให้ยอดขายในช่วง สาม เดือนแรกตกไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา แต่หลังจากที่สภาวะทางการเมืองนิ่งขึ้น ก็ทำให้ยอดขายค่อยๆฟื้นตัวกลับมา
ครับก็มีผลกระทบทำให้ยอดขายเรา ในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยตกไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเทียบกับปีที่แล้ว ครับแต่ว่าหลังจากที่ สภาวะการเมืองหรือสภาวะการเมืองสภาวะภายนอกเนี่ย เริ่มนิ่งขึ้นเราก็มี ยอดขายก็ค่อยๆกลับมา ก็ตามที่คาดก็คือว่าถ้ายังรักษาความสงบแบบนี้ไปได้เรื่อยๆก็คิดว่าเศรษฐกิจก็จะค่อยๆดีขึ้นกลับมาครับ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอย่าง เค เอ็ม เอ ซึ่งคุณปิยาพรสามประทีป Marketing Manager ของบริษัท เค เอ็ม เอ ได้ให้ข้อมูลว่า เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของ เค เอ็ม เอ มีราคาไม่สูงมาก จึงไม่ค่อยได้รับผลกระทบสักเท่าไหร่ ยอดขายที่ตั้งไว้ก็ยังคงเป็นไปตามเป้า
เนื่องจากสินค้าของ เค เอ็ม เอ นะคะเป็นสินค้าที่เหมาะกับกลุ่มกลางนะคะรายได้ระดับกลางเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาก็จะค่อนข้างที่จะไม่แพงมากนะคะเออในยอดขายที่ผ่านมาก็ถือว่ายังยังเป็นไปตามเป้าหมายอยู่ค่ะ ค่ะเราก็จะพยายามที่จะออกสินค้าอย่าง Collection Secret Garden นี้เพื่อตอบโจทย์ของกลุ่มวัยรุ่นนะคะแล้วก็เออเราจะคุมราคาให้ลูกค้าสามารถหาซื้อได้ในราคาที่เหมาะสมนะคะคาดว่า Collection นี้เนี่ยจะทำให้ยอดขายของเราเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่แน่นอนอยู่ในขณะนี้นะคะทำให้หลายๆกิจการเกิดการขาดทุนค่ะและบริษัทสหพัฒนพิบูลพร้อมด้วยบริษัทในเครือก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งค่ะที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจในขณะนี้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะบริษัทสหพัฒน์และบริษัทในเครือก็ยังคงไม่มีนโยบายที่จะปรับขึ้นราคาสินค้าแต่อย่างใดค่ะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้เข้ามาปฏิรูปประเทศไทยความสงบต่างๆภายในประเทศก็เริ่มที่จะเห็นภาพชัดขึ้นเศรษฐกิจไทยสามารถเดินหน้าต่อไปได้และความหวังที่คนไทยทั้งประเทศจะสามารถกลับมายิ้มได้อีกครั้งก็คงเป็นเรื่องจริงในไม่ช้า สุกัญญาบุญสวนสำนักข่าวทีนิวส์รายงาน
คุณผู้ชมครับผมขอเสนอ ดี วี ดี ชุดปฏิวัติประชาชนนะครับโดยทางคุณสุทธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะครับ วี ซี ดี ชุดนี้เนี่ยราคาชุดละสองร้อยบาทนะครับก็จะเป็น ดี วี ดี ซึ่งจะมีพร้อมหนังสือถอดคำพูดทุกคำในการบรรยายจะส่งฟรีครับสนใจผลิตภัณฑ์ ดี วี ดี ชุดปฏิวัติประชาชนตัวนี้นะครับสั่งจองได้ทางนี้เลยครับ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก และ เอส เอ็ม เอส สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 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 พิมพ์ชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ทางเราจะติดต่อกลับไปครับ
ค่ะนอกจาก ดี วี ดี แล้วนะคะ ยังมีหนังสืออีกค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ หนังสือจากคุณสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมค่ะ กับหนังสือ ที่มีชื่อว่าหนังสือบันทึกกบฏนะคะ สามารถสั่งจองสั่งซื้อกันได้นะคะ ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สี่ สอง ต่อ สองศูนย์เก้า และ สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ ราคาหนังสืออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นการรวบรวมความคิดและชีวิตของคุณสนธิยานชื่อฤทัยในธรรม ในห้วงที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ทางปัญญาของมวลมหาประชาชนค่ะ รวมถึงบทบาทในด้านลึกกับเหตุการณ์ความเป็นไปของบ้านเมืองในยุคการโค่นล้มระบอบทักษิณนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจหนังสือเล่มนี้ก็อย่าลืมสั่งจองกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวทางทีมงานก็จะมีการจัดส่งหนังสือถึงมือคุณผู้ชมแน่นอน และนอกจากนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามสถานการณ์ข่าวสารบ้านเมืองกับทางสำนักข่าว ทีนิวส์นะคะ สามารถติดตามกันได้โดยการสมัคร เอส เอ็ม เอส ค่ะ กับ เอส เอ็ม เอส T Politics อัปเดตเรื่องราวทางด้านการเมืองค่ะ กดดอกจัน สี่ หก เจ็ด แปด สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง โทรออก รายเดือนอยู่ที่ สิบเก้า บาทต่อเดือนนะคะ มีข้อความส่งไปวันละ เจ็ดถึงแปด ข้อความ สามารถสมัครได้ทุกเครือข่าย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง call center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก ค่ะ อีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ เอส เอ็ม เอส T News อัปเดตสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนั้นๆนะคะ ทุกข่าวสารเลย คุณผู้ชมจะได้รับข่าวสารครบถ้วนนะคะ โดยการกดดอกจัน สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ตัวโทรออกรายเดือน ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเช่นกันค่ะ สามารถสมัครได้ทุกเครือข่ายสนใจ อยากที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Business Focus แล้วนะคะ ติดตามรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ